สวัสดีครับพวกเรา FRIENDSHIP Studio นะฮะวันนี้ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรก็จะมาคลิปนี้ก็จะมาไขข้อสงสัยนะครับว่าทำไมพวกพี่ไม่ลงคลิปเลย หายไปนานมาก ไม่เห็นลงคลิปนะฮะทำไมนะครับ ก็คือไม่ว่างนะครับผม ตอนแรกคือเราถ่ายคลิปไว้แล้วแหละ คือคลิปนั้นมันไม่มันไม่ได้ตัดไงเพราะว่าไม่ว่างจริงๆนะทุกคน ก็คือเจ้าอาวาสหมู่บ้านเรามรณภาพนะ ก็คืออาของผมเองนะผมก็เป็นหลานด้วยนะฮะทุกคนก็ต้องไปช่วยเขาที่วัดนะทุกคนเขาจัดงานประมาณห้าสิบสองวันนะทุกคน ก็คือไม่ว่างเลยห้าสิบสองวันนะฮะก็คือไปเรียนด้วยไงตอนช่วงนั้นก็คือช่วงจะสอบอะ <laughs> ก็คือช่วงนั้นมันเป็นช่วงจะสอบด้วยทุกคนมันเป็นสอบปลายภาคไง ตัวผมก็อยู่ม ห้าแล้วนะทุกคนต้องสอบปลายภาค คือมันสำคัญมากเลยไม่ว่างเลยนะครับ ไม่ว่างถ่ายคลิปเลย แล้วก็พี่หลงตาลก็มาป่วยอีกนะครับ ป่วยนานมาก กี่วันนะป่วย เกือบ
เกือบเลย
เออนานอ่ะ ทุกคนก็ไม่มีผมพี่หลงตาลก็ถ่ายคลิปไม่ได้ก็ไม่มีใครถ่ายเลยนะ ก็คือไม่ว่างกันหมดเลยนะช่วงนั้น
ถ่ายแล้ว
เพื่อนๆก็ไปทำงานอะไรอย่างนี้ เลยไม่มีเวลาว่างถ่ายคลิปเลยนะทุกคน ก็ช่วงนั้นเป็นช่วงสอบด้วยไง คือต้องอ่านหนังสืออะไรอย่างนี้ อืม ก็คือมันไม่ว่างจริงๆทุกคน ก็เลยไม่ได้ลงคลิปประมาณสองเดือนมั้งสองเดือนอะทุกคน ก็ช่วงนี้ก็ปิดเทอมแล้ว ก็ก็จะตอนนี้ก็มาเริ่มถ่ายคลิปกันแล้วนะฮะทุกคนกำลังตัดอยู่นะฮะตอนไหนนะทุกคนก็จะเริ่มลงคลิปแล้วนะฮะรอชมทุกคนก็อย่าลืมติดตามเราไปเรื่อยๆนะทุกคน ขอให้ทุกทุกคนติดตามพวกเราต่อไปเรื่อยๆนะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่นี้แหละ
ใช่ครับ
ก็มาไขข้อสงสัยให้ทุกคนนะฮะว่าทำไมหายไปนานจังอะไรเงี้ยก็ไปละคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะอย่าลืม ให้ครบ หนึ่งพัน subscriber นะทุกคน เจอกันคลิปใหม่ บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามพวกเรานะ บ๊ายบาย
รู้สึกไม่ปกคลิปเลยนี่